ตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบหก ชื่อตอนว่า พบปะผู้คน นายพูดว่าอะไรนะ ตูกังได้ถามออกไป มันเป็นเรื่องจริงที่เจ้าสิ่งนี้ใช้งานได้ จำสิ่งที่ฉันพูดได้หรือเปล่า หลินเฟิงได้ย้ำเตือนในเรื่องที่เกิดขึ้นภายในถ้ำให้กับตูกังและเจ้าลิงได้ฟัง พร้อมกับกล่าวอธิบายเสริมออกไปอย่างช้าๆ ฮะ นี่นายสามารถใช้เจ้านี่พร้อมกันได้กี่อันน่ะ เมื่อเจ้าลิงได้ยินดังนั้น เขาก็ถึงกับช็อกไปเลย พวกเขาทุกคนต่างก็น่าจะรู้แล้วว่า ถึงแม้ว่าเจ้าลิงนี้จะเป็นคนสร้างสิ่งของล้ำค่านี้ขึ้นมา แต่เขาก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับมันหรอก เพราะงั้นเมื่อหลินเฟิงได้พูดขึ้นมา เขาจึงรู้สึกไม่ต่างอะไรกับการได้ค้นพบทวีปใหม่ ตัวทางล่างของเขาพลันตื่นเต้นไปหมด พระเจ้า แล้วหลังจากใช้ชิปสามอันพร้อมกัน มันเป็นยังไงบ้าง ความเร็วขนาดไหน โตกังที่ได้ฟังในสิ่งที่หลินเฟิงเล่า เขาก็รีบถามออกไปด้วยความงุนงงในทันที มันก็เร็วแหละ แต่เหมาะกับนายหรือเปล่า นี่ฉันก็ไม่รู้ หลินเฟิงได้กล่าวตอบออกไป เพราะเรื่องนี้หลินเฟิงเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ตอนนี้พอมองย้อนกลับไป สิ่งเดียวที่พอจะยกออกมาพูดเป็นเหตุผลได้ นั่นก็น่าจะมาจากระบบน้ำวนสีดำที่มาจากโทรศัพท์ของเขานั่นแหละ ไม่งั้นแล้วชิปทั้งสามอันไม่น่าจะสามารถใช้รวมกันได้แน่ๆ ด้วยพลังที่ทรงพลังที่ซ่อนอยู่ในน้ำวนสีดำนั้น น่าจะเป็นอย่างเดียวที่สามารถให้เหตุผล ซึ่งทำให้ชิปนี้ทำงานพร้อมๆกันได้แน่ๆ เข้าใจแล้ว ถ้ายังไงฉันจะลองมันอีกทีนะ เจ้าลิงได้พูดออกมาด้วยความดีใจ ในขณะนั้นเอง โทรศัพท์ของหลินเฟิงก็สั่นขึ้น และเมื่อหลินเฟิงหยิบขึ้นมาดู เขาก็พบว่าเป็นหวังหานที่โทรมา ดังนั้นหลินเฟิงจะได้รับโทรศัพท์ทันที และเสียงที่คุ้นเคยก็ดังออกมาจากปลายสาย พี่เฟิง พี่พร้อมแล้วหรือยัง เราต้องกลับแล้วนะ ดูเหมือนว่าวันนี้หลินเฟิงจะต้องกลับบ้านแล้ว และหวังหานเองก็มารับเขาในฐานะคนขับรถเหมือนปกติ ขณะที่เขากำลังจะกลับบ้านนั้น หลินเฟิงและลู่ซื่อจี้ก็ได้คุยผ่านโทรศัพท์มือถือ หากไม่รีบคุยเรื่องนี้ หลินเฟิงเองก็คิดเรื่องรายได้นี้วนไปวนมาซ้ำๆแน่ๆ เสียงปลายสายที่ตอบกลับมานั้น คือลู่ซื่อจี้ที่กำลังรายงานรายได้ตลอดสามเดือนที่ผ่านมา และพูดถึงโปรเจกต์ขนาดใหญ่ที่กำลังดำเนินการอยู่ และหนึ่งในนั้นคือเรื่องที่ทำให้หลินเฟิงช็อกที่สุด นั่นก็คือการที่เขากลายมาเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในเขตของจังหวัดจี พร้อมกับนั่งอยู่บัลลังก์หนึ่งในสิบของชายที่ร่ำรวยที่สุดในจีนอีกด้วย หลินเฟิงไม่รู้เลยว่าขณะที่เขาออกไปทำงานของเขานั้น บางสิ่งบางอย่างที่ใหญ่โตก็ได้เกิดขึ้น และเจ้าสิ่งนั้นก็ทำให้เขากลายเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในเขตนี้ไปโดยปริยาย เมื่อหลินเฟิงเจาะจงถามถึงเรื่องเงินที่เขามีอยู่ในตอนนี้ ลู่ซือจีค่อยๆตอบออกไป ตอนนี้เรามีเงินอยู่หนึ่งแสนล้านโดยประมาณ และถ้าเจ้าลิงไม่ได้ใช้เงินจำนวนมากไปกับงานวิจัย ป่านนี้พวกเราน่าจะมีเงินทะลุแสนกว่าล้านไปแล้ว ยิ่งได้ฟังเขาก็ยิ่งช็อก หลินเฟิงไม่สามารถกลับมาเป็นคนปกติได้เลยกว่าครึ่งวัน นี่ถ้าเขาไม่ได้ยินเรื่องนี้จากลู่ซื่อจี้ เขาก็คงคิดว่ามันคงเป็นเรื่องหลอกลวงแน่ๆ ในตอนนี้หลินเฟิงและหวังหานก็ค่อยๆขับรถผ่านเข้าไปทางหมู่บ้านด้วยกัน ครั้งสุดท้ายที่เขาออกไป เขาและครอบครัวนั้นก็ไม่ได้ตื่นตระหนกอะไรขนาดนี้ แต่ในคราวนี้เมื่อหลินเฟิงและหวังหานกลับมาถึงบ้าน เขาก็พบว่าสภาพของหมู่บ้านลั่วหยางเองไม่ได้เปลี่ยนไปสักเท่าไหร่ แต่พลังวิญญาณที่อยู่ด้านในนั้นกลับแผ่ซ่านด้วยความเข้มข้น มันรุนแรงมากขึ้นยิ่งกว่าเดิม เพียงแค่เข้ามาถึงทางเข้าของหมู่บ้าน เขาก็พบว่ากลุ่มคนจำนวนมากยืนอยู่ที่ทางเข้าของหมู่บ้านแล้ว ใช่แล้ว คนพวกนั้นคือคนในหมู่บ้านนั่นเอง พวกเขานั้นไม่รู้ว่าหลินเฟิงจะกลับมาเมื่อไหร่ ดังนั้นพวกเขาจึงมารวมตัวกัน เพื่อมาต้อนรับหลินเฟิงกลับมาตั้งแต่เช้า ยิ่งไปกว่านั้น ชาวบ้านเหล่านั้นต่างก็ถือป้ายยาวซึ่งเขียนเอาไว้ว่า ยินดีต้อนรับหลินเฟิงกลับบ้าน ชายที่ร่ำรวยที่สุดในเขตจังหวัดจี เมื่อเขาเห็นชาวบ้านออกมาต้อนรับด้วยความกระตือรือร้นเช่นนี้ เขาก็พลันหยุดรถก่อนที่จะลงไปพบปะกับผู้คนเหล่านั้น ทางฝั่งชาวบ้านที่เห็นหลินเฟิงลงมา พวกเขาต่างก็ร้องออกมาเสียงดัง ท่ามกลางคนเหล่านั้น เขาเห็นครอบครัวของเขา ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไม เขาถึงได้หยุดรถ การที่พ่อแม่ของเขาได้เห็นลูกชายกลับมานั้น มันทำให้ครอบครัวของเขาต่างก็มีความสุขกันทั่วหน้า หลินเฟิงและครอบครัวของเขาไม่ได้พบหน้ากันมานานแล้ว แน่นอนว่าด้วยเวลาที่ผ่านมานานนี้ มันเลยทำให้พวกเขาคิดถึงกันเอาเสียมากๆ ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น หลินเฟิงเก็บครอบครัวของเขาไว้ในส่วนลึกของจิตใจมาโดยตลอด นั่นหมายความว่าเขายุ่งมากจนไม่มีเวลาแม้แต่จะคิดถึงธุรกิจของตัวเขาเอง ในตอนนี้เมื่อเขาได้เจอกันอีกครั้ง หลินเฟิงก็ตื่นเต้นและดีใจมากๆ พวกเขาใช้เวลาทักทายและถามไถ่กันที่หน้าหมู่บ้าน นานพอสมควรก่อนที่จะกลับไปถึงบ้าน เวลาเพียงชั่วครู่พริบตา หลินเฟิงก็กลับมาถึงบ้านได้เป็นเวลาสามวันแล้ว แต่กระนั้นผู้คนก็ยังมาหาหลินเฟิงอยู่เรื่อยๆ ราวกับว่าไม่มีจุดสิ้นสุด ลุงป้าทั้งเจ็ดและผู้คนที่รู้จักป่าปาย ต่างก็ผลัดกันเข้ามาหาเขาเหมือนกัน แม้แต่คนที่สำคัญสำคัญในเขตนี้ หรือว่าตัวจังหวัดรวมถึงจากต่างจังหวัด ต่างก็พากันมายังบ้านของหลินเฟิงเพื่อทักทายเขา ถึงตัวของหลินเฟิงจะไม่ได้รู้จักมักจีกับคนพวกนี้ แต่เขาก็ยังให้การต้อนรับอย่างดีเสมอ จนกระทั่งถึงวันที่สาม เหล่าคนที่ไม่ได้เป็นคนโด่งดัง หรือว่าใหญ่โตอะไร ก็เริ่มพากันมา และหลินเฟิงก็ยังคงต้อนรับอย่างดีเช่นเดียวกัน โอ้ เหนื่อยสุดๆไปเลยแฮะ หลินเฟิงได้เดินมายังสวนหลังบ้านของเขา และพูดออกมาเสียงดัง เมื่อหลินเฟิงมาที่สวนหลังบ้าน เขาก็รีบปลดปล่อยสัตว์วิญญาณของเขาออกมา เมื่อเหล่าสัตว์วิญญาณเหล่านี้ได้ออกมายังที่แห่งนี้ พวกมันก็รู้สึกได้ถึงจิตวิญญาณแห่งสวรรค์และปฐพีที่เปี่ยมล้นในที่แห่งนี้ ในคราแรกที่สัมผัสกับบรรยากาศนี้ ความรู้สึกร่าเริงก็พุ่งออกมา จนทำให้พวกมันกระโดดโลดเต้น เหล่าสัตว์วิญญาณต่างก็วิ่งวนไปทั่ว ไล่ตามกันไป ราวกับกำลังวิ่งเล่นตามประสาของพวกมัน ในตอนนั้น หวังหานกลายเป็นผู้ติดตามเพียงหนึ่งเดียวของหลินเฟิง นั่นก็เพราะว่าตูกังและคนอื่นๆ ต่างก็ถูกหลินเฟิงส่งให้ไปทำอย่างอื่น มันเลยทำให้พวกเขาไม่สามารถติดตามหลินเฟิงได้ จิตวิญญาณแห่งสวรรค์และโลก หนาแน่นยิ่งกว่าเดิมเสียอีกนะเนี่ย จำได้ว่าก่อนจะออกไปมันยังไม่มากขนาดนี้ หลินเฟิงได้กล่าวออกมา พี่เฟิงที่นี่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าฉันนำหินวิญญาณศักดิ์สิทธิ์หลายสี ฝังเอาไว้ที่ใจกลางของป่าแห่งนี้ ตามที่พี่ได้กล่าวเอาไว้ นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้พลังวิญญาณของที่นี่มันเพิ่มขึ้นมาในเวลาอันสั้น หวังหานได้กล่าวอธิบายออกไป ทำได้ดีไปเลย หลินเฟิงได้พยักหน้าและพูดขณะที่มองเขาไปด้วย เพียงไม่กี่เดือนภูเขาหลังบ้านของเขาก็กลายเป็นสถานที่ ซึ่งสามารถล่อตาล่อใจของเหล่าสัตว์วิญญาณทั้งหลายได้แล้ว ซึ่งจริงๆ มันก็เป็นตามที่หลินเฟิงได้คาดการเอาไว้ เขาหวังว่าในอนาคตที่แห่งนี้จะปลดปล่อยพลังวิญญาณออกมาให้มากกว่าเดิม และมันจะได้ดึงดูดสัตว์วิญญาณให้เข้ามาที่แห่งนี้มากขึ้นไปอีก เมื่อหลินเฟิงเดินเข้าไปในป่า เขาก็รู้สึกได้ถึงสัตว์วิญญาณที่มีระดับ เอส เต็มไปหมด ไหนจะยังมีระดับ เอส เอส อีก ซึ่งสัตว์วิญญาณพวกนั้นช่วยยืนยันได้ดีว่าที่แห่งนี้มีพลังวิญญาณอยู่ในเกณฑ์ที่มหาศาลแล้ว ยังไงก็เถอะ ตอนนี้เราเหลือหินวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อยู่อีกกี่ก้อน หลินเฟิงได้กล่าวถามออกไป ฉันทำตามที่พี่ขอไปแล้ว หินวิญญาณส่วนใหญ่ให้พวกสมาชิกในกลุ่มหลินกุ๊บไปส่วนหนึ่ง ก้อนที่เหลือจากนั้นฉันก็ไปฝังที่นี่ และอีกหนึ่งก้อนฉันก็เก็บเอาไว้ และตอนนี้มันก็ยังเหลืออยู่อีกหกก้อน หวังหานได้กล่าวอธิบายออกไป อืม ดีแล้ว นายทำตามที่ฉันบอกได้ดีมาก เพราะงั้นเดี๋ยวนายก็จะแข็งแกร่งขึ้นในเร็วนี้แหละ ตอนนี้นายอยู่ที่ระดับ เอ ขั้นสูงสุดแล้ว อีกไม่นาน นายก็คงจะทะลวงสู่ระดับ เอส ได้ หลินเฟิงรู้สึกได้ถึงความแข็งแกร่งของหวังหาน เขาจึงได้พูดออกมา ขอบคุณพี่เฟิงที่ไว้ใจ และช่วยสนับสนุนฉันมาในตลอด ถ้าไม่งั้นฉันคงไม่มีใครเลยในชีวิตนี้ หวังหานได้พูดออกมาจากใจจริง หลินเฟิงแตะไปที่ไหล่ของเขาก่อนจะพูด ไอ้น้องไม่ต้องสุภาพขนาดนั้นก็ได้ นายเก็บหินวิญญาณเพิ่มไปอีกสักก้อนก็ได้ เหลือไว้ให้ฉันแค่ห้าก้อนก็พอ แค่นั้นฉันก็พอใช้แล้วล่ะ ได้ หวังหานกล่าวสัญญา และมอบหินวิญญาณอีกห้าก้อน กลับคืนให้กับหลินเฟิง